มันจะไม่มีทีมไหนวะแพ้ PSG 4-0 เนี่ย กระจอกจริงๆเลยอินเตอร์ไมอามี่โอ้มีเมสซี่ซะเปล่าไปแพ้ได้ยังไงตั้ง 4-0 ฮะไมอามี่เนี่ย กระจอกเกินเมสซี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกมีเมสซี่อ่ะพูดตรงๆใช่ปะล่ะไหนบอกว่าเมสซี่เก่งทำไมแบก PSG เอ้ยทำไมสู้ PSG ไม่ได้ ก็แค่แชมป์ UCL จะไปสู้ได้ไงใช่ไหมล่ะเออผมก็รู้ตรงจุดนี้ดีผมก็รู้คนที่อวยเมสซี่อย่างผมก็ต้องทำใจ คือคุณจะไปอวยอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ป่ะมันไม่มีทีมไหนกระจอกไปแพ้แบบ PSG 4-0 หรอกอ่ะดีพูดตรงๆ นอกจากอินเตอร์ไมอามี่ไม่มีอีกแล้ว กระจอกอยู่ทีมเดียวแหละ เอาแล้วไม่มีทีมมาดริดหรอกใช่ใช่ไม่มีจะไปมีได้ยังไง เออ ทีมอย่างมาดริดจะไปแพ้เหรอคุณก็พูดไปดูมาดริดต้องดูให้จบจำไว้นะฮะ PSG กับมาดริดผมไม่ได้ดูอันนี้พูดตรงๆว่ามันเป็นยังไงคือผมไม่ดูครับ ก็เพื่อนๆรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันคือผมไม่รู้แต่ผมคิดว่ามาดริดชนะอยู่แล้วนะครับสำหรับเรอัลมาดริดที่มี UCL 15 สมัยเนี่ยไม่มีทางแพ้PSG ที่มี UCL แค่1สมัยอยู่แล้วนะครับคือระดับมันต่างกัน อันนี้ผมเข้าใจ นะครับเรามาอวยเมสซี่กันดีกว่านะโอ้โหวันนี้เมสซี่นะครับยิงไป 2 ประตูใช่ไหมส่งผลให้ตอนนี้เมสซี่ยิงประตูรวมตลอดอาชีพการแข่งไปแล้วทั้งหมด 870 ประตูครับโอ้ยเก่งจริงๆ คนอะไร 870 ประตู ซึ่งมันจะมีหลายคนแหละที่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ้ายิงแค่นี้ทำไมถึงต้องเรียกเมสซี่เป็น GOAT มีคนนึงยิงเยอะกว่าเมสซี่ตั้งเยอะทำไมถึงแบบไม่ไปชมเขาก็อันนี้พูดตรงๆก็คือพี่โดนะครับยิงเยอะกว่าเมสซี่เพราะว่าพี่โดเนี่ยยิงไปทั้งหมด 938 ประตูนะครับก็เยอะกว่าเมสซี่จริงเยอะกว่ากี่ลูกเนี่ยโอ้58 ลูกก็ต้องชมว่าพี่โดยิงประตูเก่งกว่าเมสซี่นะครับโอเคน่าจะเป็นที่พอใจสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับพี่โดนะมาชมให้แล้วครับแต่ว่าเมสซี่ตอนนี้ลงเล่นไปทั้งหมดโอ้โหเลขสวยนะครับ1111 1,111 นัดนะครับส่วนพี่โดเนี่ย 1,281 นัดนะครับคุณก็ไปเทียบเอานะครับ <laughs> คือเมสซี่เนี่ยเขาจะเฉลี่ยนะครับ105 นาทีต่อประตูครับส่วนพี่โด112 นาทีต่อประตูนะความต่างก็พอสมควรนะครับนอกจากนั้นนะครับเมสซี่เนี่ยบางคนถามว่าโหดยังไงคือ4นัดหลังสุดอันนี้นับเฉพาะในลีกนะ8ประตูนัดละ2คิดเลยครับนัดละ2นัดละ2นัดละ2มีบางนัด2แอสซิสต์ด้วยมีบางนัด1แอสซิสต์อะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องห่วงครับเมสซี่คือโหดมากๆ900 ประตูเนี่ยผมว่าถึงแน่ๆอีกแค่30 ประตูเองนะก็อาจจะเป็นปีหน้า <coughs> ปีหน้ายิงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ผมว่าน่าจะยังไม่ถึงเพราะว่าจำนวนนัดที่เหลือเนี่ยเหลือแค่10 กว่านัดเองนะครับผมว่าโอ้โห10 กว่านัด30 ประตูเนี่ยผมว่าเกินไปอันนั้นน่ะ ทำไม PSG ต้อง 4-0 ด้วยไม่เกรงใจมาดริดเลยหมายถึงเรื่องอะไรอะ มาดริดแพ้เหรอ จริงเหรอมาดริดแพ้เหรอ ทำไมมาดริดแพ้อะ เอาสรุปมาดริดแพ้จริงเหรอเนี่ยผมนึกว่าภาพตัดต่อเอาเรื่องจริงเหรอตอนแรกผมนึกว่าล้อเล่นเมื่อคืนผมมาดูผมนึกว่าผมฝันผมดูครึ่งแรกไงผมนึกว่าผมฝันแบบเอ้าทำไมกองหลังนิวลามอสไปทำพลาดจนเสียประตูวะอะไรเงี้ยผมก็งงผมนึกว่าผมฝันไงเอ้าทำไมเดมเบเล่มันฉกไปยิงอย่างนั้นวะอะไรเงี้ยผมก็นึกผมฝันผมก็เอ้าสรุปเรื่องจริงเหรอ เรื่องจริงเหรอ แล้วที่พี่ๆเขามาล้อกันนี่คือไงครับเนี่ยอ้าวงงเลยกู ผมนึกว่าผมฝันเพราะผมชอบฝันว่ามาดริดแพ้ไงคือฤดูกาลนี้มาดริดแพ้กับทีมเราเยอะผมก็เลยแบบฝันแบบชอบฝันว่าอ๋อมาดริดแพ้แบบตื่นมาก็ ไม่หรอกมั้งมาดริดคงชนะอยู่แล้วระดับ15 UC 15 UCL อ่ะไม่มีทางแพ้ทีมที่ได้แค่1 UCL อย่าง PSG หรอกทีมลีกชาวนาโอ้คุณจะไปแพ้อะไรล่ะผมก็คิดอย่างนั้นผม ไม่น่านะไม่น่าแพ้อะไรเงี้ยผมคิดว่าฝันอาจจะแบบฝันแบบฝันดีเนาะอะไรเงี้ยก็ตื่นมาผมขับรถไงผมไม่เช็คสกอร์นะเพราะผมรู้แล้วไงว่าแบบว่า ยังไงมาดริดก็ชนะอยู่แล้วอะไรเงี้ยสรุปคือเรื่องจริงใช่ไหมผมนึกว่าภาพตัดต่อโอ้โห หนักนะ หนักนะ พี่ครับอวยเฮเมสให้ดูหน่อยโอ้ยคนอย่างเมสซี่ไม่ต้องไปอวยหรอกครับคนเห็นแก่ตัวอย่างนั้นอ่ะไปเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกคนเดียวอ่ะมันไม่ได้ครับคนอย่างนี้อย่าไปชมนะฮะ ใช่แบบสงสารเป้นะเว้ยตอนเป้อยู่อ่ะแหมไม่อยากพูดอย่างนี้หรอกแต่แบบว่าเขาชอบแซวไงว่าเนี่ยเห็นไหมเมสซี่เป็นหายนะของ PSG แต่พอเอ็มบัปเป้ออกอ่ะ <laughs> โอ้โหแม่งทุกแชมป์เลยนะสมมุติถ้ามันชนะคลับเวิลด์คัพนี่มันคือชนะทุกแชมป์ที่ลงเล่นนะคือเวอร์มากอ่ะนะฮะแต่ก็ต้องยอมเมื่อคืนผมนั่งดูครึ่งแรกแหละแม่งแบบสุดมากครับการ pressing เล่นซะเอามาดริดแม่งไปไม่เป็นอ่ะเมื่อคืนผมพูดเลยเว้ยมาดริดแม่งเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะเล่นเหมือนไมอามี่เลยอ่ะพูดตรงผมว่าไมอามี่ยังดูดีกว่าครึ่งหลังอ่ะ <laughs> ไอ้ที่พูดจริงๆไม่ได้กวนส้นตีนนะผมว่าครึ่งหลังไมอามี่เล่นดีกว่าเล่นดีกว่ามาดริดอ่ะแม่งไม่อยากพูดอย่างนี้ นี่คุณดูเมสซี่อ่ะวันนั้นน่ะที่พาอินเตอร์ไมอามี่ไปแพ้ 4-0 น่ะเนี่ยคุณดูเรตติ้งเมสซี่ 7.6 แล้วคุณดูนักเตะมาดริดคุณดูนักเตะมาดริดแต่ละคนวินิซิอุสว่าที่บัลลงดอร์ปี 2035 คิเลียนเอ็มบัปเป้ว่าที่บัลลงดอร์ปี 2036 กาเซียนักเตะดาวรุ่งที่กำลังมาแรงเป็นนิวลาอูกอนซาเลสนี่ชูอาเมนนี่สุดยอดกองหลังของเรอัลมาดริดที่ค่าตัวที่ถูกประเมินเกิน100 ล้านอาดากือเลนักเตะดาวรุ่งสุดมหัศจรรย์จูดเบลลิงแฮมนักเตะ100เกือบ200 ล้านฟานกาเซียสุดยอดเด็กปั้นคนใหม่คู่กลางลูดิเกอร์โคตรกองหลังมหาภัยแล้วก็ไอเบียวรามอสอาเซนซิโอส่วนแบ็คขวาวันนี้ถูกใช้เป็น เฟเดโกบาเวเดผมพูดเลยสำหรับผมนะผมให้บาเวเดเบอร์หนึ่งบาเวเดเล่นดีสุดกุ๊กตัวกุ๊กตัวด้วยเบลลิงแฮมด้วยโอเคตามสกอร์นะแต่ส่วนตัวผมแอบให้วาเวเดเพราะวาเวเดเนี่ยต้องมาเล่นกันเพราะไอต้องมาเล่นคนละตำแหน่งอะตำแหน่งตัวเองความจริงวาเวเดควรขึ้นไปแทนกือแลหรืออะไรแบบนี้แต่แกต้องมาเล่นแบ็คขวาก็น่าสงสารคุณดูดิเมสซี่อายุ38เป็นนักเตะที่แฟนมาดริดหลายคนที่ชอบมาปั่นในหรือมาด่าผมอะไรเงี้ยบอกว่าเมสซี่หมดแล้วแต่คุณดูดิเมสซี่ 7.6 อ่ะแบกทีมไมอามี่ที่แม่งแบบเหมือนทีม คนป่วยอ่ะส่วนเรอัลมาดริดอะครับทีมระดับโลกอะทีมเบอร์หนึ่งของโลกทีม UCL 15 สมัยเล่นได้เท่านี้ <laughs> แต่อันนี้ผมแอบไม่ค่อยอยากโทษโค้ชนะเพราะผมรู้สึกว่าแผนแต่ว่าความจริงเอาพูดตรงๆนะ พอไม่มีเทนต์อะ ผมว่ามาดริดดูอันตรายน้อยลง ที่ผมเห็นคอมเมนต์ถามว่าพี่อธิบายคุณพาคินใช่ไหมอธิบายเรื่องช็อตที่เพิ่งลงล่าสุดหน่อยก็ เรื่องที่โชต้าใช่ไหมผมอะเอาจริงนะคือผมกับช่อง c e r i p i Channel อะคือพอรู้จักแต่ว่าไม่ได้สนิทไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถูกกันด้วยแต่ผมอะไม่ได้ถึงขั้นไปเกลียดขี้หน้าเขาหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเขาชอบทำคลิปแบบในเชิงที่โจมตีเมสซี่โดยใช้แบบความปั่นอะผมไม่รู้ว่าเขาปั่นหรือเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอะนะซึ่งมันเป็นคลิปที่เรียกว่าคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์พูดอย่างนี้ละกันคือเหมือนแบบผมยกตัวอย่างเช่นจามามูเซล่าที่ข้อเท้าหักอ่ะเขาให้ผลว่าเพราะว่าเนี่ยเพราะมาถ่ายรูปคู่กับเมสซี่หรือสักอย่างนี่แหละซึ่งเนี่ยการคิดคอนเทนต์อะไรแบบนี้ผมว่ามันไม่สร้างสรรค์ครับมันทำให้คนเนี่ยมาด่าแล้วก็พอคนมาด่าปุ๊บเขาก็จะได้ยอดไงเนี่ยว่ามันเหมือนเป็นเป้าหมายของเขาอะไรเงี้ยคือผมก็จะไม่ค่อยไปยุ่งกับเขาเวลาคนมีคนมาถามถึงผมว่าเฮ้ยช่องเนี้ยเป็นยังไงอะไรผมก็จะบอกว่าถ้าไม่ชอบไปรายงานเลยครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณรู้สึกมันไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องติดตามคุณบล็อกเขาไปเลยอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ผมจะพยายามพูดตลอดและแต่เขาอะแม่งชอบมาเม้นในเพจผมมันไม่ใช่ครั้งแรกครับมันหลายครั้งอย่างในช่อง YouTube เนี่ยเมื่อก่อนเขาเคยมาเม้นครับเพราะเขาเป็นแฟนพี่โดแหละผมพูดตรงๆเขาก็จะมาเม้นแบบว่าผมแม่งอันนู้นนี่นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนเขามาเม้นในกรณีที่ผมเพิ่งมีดราม่ากับเพจหนึ่งไปก่อนหน้านี้ชื่ออะไรวะเพจอาร์นาเซอร์ไทยแลนด์อ่ะเหมือนเขามาแชร์โพสต์ผมไปอะไรก็กลายเป็นดราม่าแล้วเขามาแจมด้วยเขามาถามคำถามว่าอะไรนะทำไมอินเตอร์ไมอามี่ที่มีเมซี่ทำไมถึงโง่ใช้เขาใช้เนี่ยทำไมถึงโง่แพ้ PSG ซึ่งผมก็ไม่ตอบเขานะแต่แฟนคนอื่นน่ะที่เป็นในช่องผมในเพจ Facebook ผมอ่ะเขาก็เข้าไปตอบเข้าไปด่าพอผมไม่ตอบเขาเขาก็ไปโพสต์เว้ยในเพจเขาอะครับประมาณแบบว่าผมแค่ไปถามทำไมต้องด่าผมด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะเอ้ยผมตอบเขาเนี่ยผมขอโทษผมตอบเขาประมาณแบบว่าคุณจะใช้ชีวิตหลังจากเนี้ยแบบนี้เหรอก็คือผมจะถามเขาว่าแบบหลังจากเนี้ยคุณจะทำตัวแบบนี้ต่อไปอีกเหรออะไรเงี้ยคุณจะทำคลิปแบบนี้ต่อไปเหรอทั้งที่เขาเองอ่ะมีความสามารถในการทำคอนเทนต์มากๆนะเว้ยเสียงเขาก็โอเคเขาดูเป็นคนเก่งคนหนึ่งด้วยซ้ำแต่นั่นแหละเขาก็หาว่าผมด่าเขาหรือเขาไม่รู้อะไรอ่ะเขาไปแท็กโพสต์มาว่าทำไมต้องด่าผมด้วยผมแค่ไปถามเองแล้วก็แท็กเพจผมมาผมก็เลยไปบอกเขาว่าเลิกแท็กผมได้ไหมผมไม่ชอบผมไม่แค่ไม่อยากยุ่งกับคุณอ่ะ ผมไม่อยากยุ่งกับคุณอ่ะคุณเลิกแท็กผมได้ไหมคือผมไม่อยากให้เขามาหาแสงในช่องของผมอ่ะผมไม่อยากให้พื้นที่กับเขาถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนดังผมไม่ใช่คนที่แบบว่ามีกระแสหรืออะไรนะแต่อย่างน้อยผมก็มีผู้ติดตามในเพจ 30,000 กว่าคนผมก็ไม่อยากให้เขาได้แสงจากเพจผมไปอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับเพจเขาเพจอย่ามายุ่งกับผมได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยทีนี้หลังจากวันนั้นเขาก็พูดถึงผมแหละประมาณนั้นอ่ะคือเขาก็ชอบ ว่าผมแต่เขาจะไม่ใช้คำหยาบนะคือเขาจะพยายามปั่นเขาจะใช้คอมเมนต์ปั่นซึ่งใครก็ดูก็รู้ครับว่ามันคือการกวนอารมณ์การกวนเท้ากันนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ๆเว้ยผมทำคลิปอะไรสักอย่างแหละมีคนนึงเขามาคอมเมนต์ล่าสุดอ่ะมีการดึงโชต้าเพื่อด่าเมสซี่ตอนแรกผมเฉยๆเว้ยจนผมแบบสงสัยว่างวันนั้นว่างหรือไงนี่แหละมันไม่มีอะไรทำเว้ยผมก็เลยเข้าไปดูว่าเขาโจมตีเมสซี่ยังไงนั่นแหละครับคือที่มาของคลิป short เลยอันนี้ผมเล่าย้อนยาวหน่อยนะคือมันเป็นเวลาต่อเนื่องกันเว้ยประมาณวัน2วันแค่นั้นมันเป็นเหตุการณ์ติดต่อกันเอาจริงๆอ่ะผมบันทึกไว้เพราะผมอ่ะกลัวเขาจะลบแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ทำผมกลัวเขาจะเป็นคนแบบนั้นแต่สุดท้ายตอนนี้ปัจจุบันเขาเลือกที่จะซ่อนเนื้อหาวิดีโอปกปิดตัวตนอาจจะรอเวลาอีกทีนึงเพื่อกลับมาหรืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหตุผลนะแต่เอาเป็นว่าเขาเนี่ยทำคลิปออกมาประมาณว่าเหมือนเขาจะตอบโต้คนที่ไปบอกว่าโรนัลโดไม่ไปงานโชต้าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละโรนัลโดที่โรนัลโดไม่ไปงานเพราะเขามีเหตุผลซึ่งผมก็เห็นด้วยกับโรนัลโดที่โรนัลโดไม่ไปนะเพราะโรนัลโดเขาเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วประมาณนั้นแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาก็เหมือนจะแบบบอกว่าโรนัลโดไม่ไปงานเพราะเขามีเหตุผลแต่ประเด็นน่ะเขาไม่น่าเล่นเรื่องนี้เขาบอกว่าทำไมเมสซี่อ่ะถึงไม่พิมพ์คำว่า RIP ซึ่งเมสซี่เขาจะใช้เป็นภาษาสเปนเขาจะเป็นอีกคำหนึ่งครับ R อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ RIP เขาก็บอกว่าทำไมเมสซี่ถึงโง่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอกว่าเมสซี่ต้องยิง 20 ประตูเพื่อเป็นการไว้อาลัยอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยเอาเรื่องการตายของโชต้ามาเป็นเครื่องมือในการด่าเมสซี่ทำไมคือคลิปก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผมไม่เคยไปยุ่งผมไม่เคยไปบอกให้ใครแบบเฮ้ยมึงไปทุกคนไปลุมแบนลุมด่าผมไม่เคยนะแต่พอเป็นคลิปโชต้าผมอินไปพิเศษเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเสียแม่ผมไปนะผมรู้เลยเว้ยว่าการตายแม่งเป็นอะไรที่แม่งเจ็บปวดโคตรๆผมอาจจะอินเวอร์ไปเองอะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำแบบนี้มันไม่โอเคบางคนอะเข้ามาเถียงแทนเขาเลยนะก็เขาไม่ได้ด่าโชต้ามึงเดือดร้อนอะไรเขาไม่ได้ด่าโชต้าซะหน่อยแต่เว้ยมึงลองนึกภาพผมพูดอย่างนี้ก็ได้นึกภาพง่ายๆนะผมขอใช้ตัวเองมีคนน่ะเอาเรื่องที่แม่ผมตายเพื่อไปด่าคนนึงอย่างเช่นสมมุตินะไอเอเนี่ยแม่งเป็นใครก็ไม่รู้ที่ไอบีแม่งไม่ชอบหน้าไอบีเลยบอกว่าเนี่ยงานศพแม่ไอ THEKRIT อะทำไมไอเอแม่งไม่มาถ้ามึงไม่ทำแบบนี้แสดงว่ามึงไม่ได้แบบเคารพอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่เหตุผลนะมันไม่ใช่เหตุผลที่มึงจะเอาความตายของใครสักคนหนึ่งมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการด่าใครเว้ยคนที่แม่งเข้าข้างอะผมไม่ติดผมไม่ว่านะคุณจะรักคุณจะชื่นชอบในตัวของช่องเขายังไงผมไม่ว่าแต่คุณลองนึกภาพเว้ยถ้าสมมุติอะเขาเอาเรื่องงานศพการตายของคนในครอบครัวคุณมาใช้เป็นเครื่องมือในการด่าเลโอเนลเมสซี่อะคุณจะโอเคจริงๆหรือเปล่าคุณจะปกป้องเขาแบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งเป็นที่มาที่ผมไม่โอเคครับผมก็เลยทำคลิปขอประณามในการกระทำของเขาซึ่งเขาก็ตอบโต้ว่าผมอะฟังคลิปเขาหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าผมอะไปด่าเขาแล้วก็แขวนแล้วก็บล็อกซึ่งแน่นอนครับผมบล็อกเขาตั้งแต่วันที่เขาแท็กผมแล้วเขาเป็นคนแรกๆผมกล้าพูดเลยว่าเขาเป็นคนแรกๆที่ผม บล็อกจากเพจ THEKRIT เขาเป็นคนแรกๆเลยครับใครมาด่าผมถ้าไม่ด่าแม่ผมไม่ได้ด่าพ่อผมเนี่ยผมปล่อยนะผมเก็บผมปล่อยไว้เลยคุณอยากด่าด่าไปเลยเพราะผมเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะเลิกติดตามหรือเลิกดูผมไปเองแต่อันเนี้ยผมแค่รู้สึกว่าเขามาหาแสงจากผมมากเกินไปอ่ะผมเลยบล็อกเขาแต่เขาก็ไปบอกว่าเนี่ยผมแม่งย้อนแย้งด่าเขาเอาเขาไปแขวนแล้วก็ไปบล็อกซึ่งผมจะพูดอย่างนี้คือผมแค่ไม่ชอบแนวทางของคุณอ่ะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยทุกคนใครที่ดูคลิปผมเนี่ยช่วยกันไปรายงานคลิปนั้นหน่อยซึ่งในคลิปนั้นผมอาจจะสื่อผิดพลาดหรือไงไม่รู้ว่าให้รายงานช่องด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่แน่สิ่งที่เขาทำอ่ะผมว่ามันผิดจริยธรรมอันนี้พูดตรงมันไม่ผิดกฎหมายหรอกครับสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดจริยธรรมมันใจร้ายกับครอบครัวที่ผู้เสียชีวิตอ่ะผมไม่รู้นะทุกคนในเนี้ย270กว่าคนเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำไปไหมซึ่งผมก็มองว่าบางทีอ่ะผมก็ไม่ควรไปทำหรอกผมก็ควรปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาไปแบบนั้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบเมื่อถึงวันแบบลงโทษเขาเองหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ผมแค่คิดว่าทำไมอ่ะ ถ้าผมทำได้อ่ะทำไมผมไม่ทำอ่ะในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ผมแบบสามารถอาจจะช่วยใครสักคนนึงรู้สึกดีขึ้นจากสิ่งที่ผมทำเนี่ยทำไมผมถึงจะไม่ทำและมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงผมเลยกับการแค่ผมโพสต์ถึงเนี้ยว่าให้เฮ้ยช่วยกันไปให้แบบว่าทำให้คลิปเนี้ยมันหายไปหน่อยอะไรเงี้ยทำไมผมจะไม่ทำล่ะผมก็เลยเลือกที่จะทำซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมทำแม่งมันจะผิดไหมเพราะผมเห็นเหมือนเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความด้วยสิ่งที่ผมทำอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้นะเขาจะแจ้งไหมแต่ ดูไม่ make sense แล้วสิ่งที่ผมทำอ่ะผมไม่ได้หมิ่นประมาทเขาเว้ยผมไม่ได้ด่าเขาไม่ได้คำเดียวผมแค่บอกว่าเขาใจร้ายนะครับ แต่ว่าถ้าเขารู้สึกไม่โอเคเขาอยากเคลียร์หรืออยากคุยกับผมอะทักมาได้เลยนะสมัครเฟซมาใหม่แล้วทักมาหาผมได้เลยมาคุยกันได้เลยผมไม่ติดมาใส่ศาสตร์เสียเทเสียโอเคผมอาจจะเป็นคนผิดที่เริ่มในการแบบประณามคุณไม่ทักไปหาคุณคือผมไม่อยากคุยกับคุณอะพูดตรงๆตอนแรกอะคือผมเห็นสิ่งที่คุณทำแล้วแบบเพราะว่าผมแบบอินกับความรู้สึกที่แบบว่ามีคนเขาเสียชีวิตแล้วแบบคุณไปเอาเรื่องเขามาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการด่าเมสซี่อ่ะคือคุณจะด่าเมสซี่ผมไม่ติดนะเว้ยแต่แบบคือคุณใช้แบบการตายของโชต้ามาเป็นเครื่องมือในการด่าผมว่ามันไม่โอเค ประมาณนั้นอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมทำมันอาจจะไม่ถูกต้องนะผมบอกไว้ก่อนสิ่งที่ผมทำมันไม่ถูกต้องหรอกแต่แบบ ผมว่ามันไม่ดีกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอ่ะนะครับ ประมาณนั้นคือผมไม่แค่แบบว่าไม่อยากให้แบบไม่คือผมไม่อยากให้ทุกคนไปบูลลี่หรือไปล้อในอะไรของเขานะแค่คุณวิจารณ์เรื่องงานวิจารณ์เรื่องงานเขาพอผมก็แค่วิจารณ์เรื่องงานเขาเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าโอ้โหคุณเอาการตายของโชต้ามาโจมตีเมสซี่อ่ะมัน โอ้โหเฮียแบบ ใจร้ายเกินใจร้ายเกินนะครับ เพราะทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าโลกออนไลน์อ่ะคนเข้าใจอะไรผิดว่าด่าไงก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคำว่าวิจารณ์คือไม่ใช่นะวิจารณ์คือวิจารณ์ครับด่าคือด่าต้องแยกด่ากับวิจารณ์ต่างกันมากอย่างพวกเราอ่ะเราวิจารณ์เรื่องการเล่นของฟุตบอลอ่ะเราวิจารณ์การเรื่องเล่นฟุตบอลอ่ะมันก็คือวิจารณ์เว้ยแต่เราไม่เคยผมไม่เคยไปด่าเมสซี่ในเรื่องส่วนตัวหรือไม่เคยอวยเมสซี่ในอะไรเงี้ยคือเราพูดถึงเรื่องฟอร์มในสนามอะไรเงี้ยก็นั่นแหละคุณลอง ไปหาดูนะคลิปเขาไม่รู้เขาจะอยู่ไหมคือบางคนแบบว่าอาจจะมองว่าผมแม่งอารมณ์ร้อนกับ ช่อง Stupid Channel ไปหรือเปล่าแต่ผมพูดตรงผมใจเย็นกับเขามากเลยนะผมไม่เคย อยู่ๆผมจะไปด่าเขาไม่มีนะ ก็ผมนั่นแหละพยายามไม่ยุ่งครับแต่ปัจจุบันคือเขาก็เหมือนปิด ช่องทางเขาเหมือนซ่อนช่องทางเขาไปหมดแล้วแต่ว่าเหมือนช่องเขายังอยู่แหละแต่คลิป เขายังอยู่อ่ะคลิปเขายังอยู่แหละแต่เขาแค่ซ่อนไว้นะครับก็น่าจะรอสักวันหนึ่งที่ ไม่รู้อะไรยังไงเขาคงกลับมาแหละนะครับก็ขอให้กลับมาแหละเพราะว่า ผมว่า ช่องเขาอ่ะถ้าทำดีๆเว้ยคือเขาเก่งเว้ยอ่ะผมพูดแบบไม่อวยนะเว้ยคือไม่ได้พูดเพราะแบบอยากให้รู้สึกดีหรือไม่อะไรนะ ยี่ผมเคยดูช่องเขาแล้วผมเคยชมช่องเขาไปแล้วนะว่าเขาเป็นคนทำคลิปดีเว้ยเสียงเขาเก่งแบบเสียงเขาโอเคเลยแต่เขาแค่ทำคลิปแบบ เป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์นะ ปี 2004 ถึง 2025 ผมยกให้เฮียเมสไม่ได้อวยนะครับจริงๆใช่ผมก็ไม่ได้อวยผมก็ว่าเมสซี่เก่งสุดอ่ะ ใช่ไหมล่ะอ่ะใครคิดว่าเมสซี่เก่งที่สุดตั้งแต่ปี 2004 จนไม่ดิเมสซี่ต้องนับปี 2006 ครับเอาเริ่มเป็นไม่ใช่ดิ 2005 ดีกว่าเอาตั้งแต่ปี 2005 ถึงปี 2025 เนี่ย 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครคิดว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่เก่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษเนี่ย ศตวรรษมันร้อยต้อง2ทศวรรษเนี่ยถ้าใครคิดว่าเมสซี่ดีที่สุดเนี่ยพิมพ์เลข10มาแต่ถ้าใครคิดว่ามีคนเหนือกว่าหรือดีกว่าเมสซี่เนี่ยให้พิมพ์คำว่าชิกิดิวชิกิดิวชิกิดิว3ครั้งนะครับต้อง3ครั้งนะ แต่ผมแฟนมาดริด UCL ใช่ยอมเรื่อง UCL ผมก็ยอมมาดริดแหละ โอเคเปิดอย่างอื่นบ้างดีกว่า นะเปิดอย่างอื่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวเปิดแต่คลิปเมสซี่เดี๋ยวคนเบื่อนะครับเปิดอย่างอื่นบ้าง ฮะอะไรนะ40ไม่ผมก็เปิดอะไรที่มันจะลงใจให้ทุกคนเขามีความสุขนะครับ เปลี่ยนรูปเดี๋ยวเขาก็หาว่าผมล้อมาดริดอีก วนไอ้เชี่ยแบบช่องอังกฤษแม่งชอบล้อมาดริดเว้ยอะไรเงี้ยไม่ล้อแล้วไม่ล้อก็ได้โอเคโทษ ขอโทษแม่งก็โดนเป็นดราม่าอีกกูโดน เพจอันนั้นอีกมาแชร์ไปด่ากูอีกให้ลูกเพจมาด่ากูอีก เปลี่ยนรูปละรูปละนะครับ <coughs> คุณจิโอกราฟี่บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดถึงมาดริดหรอกครับนอกจากคำว่าโชคดีและแกน <laughs> อ้าวเปลี่ยนให้ก็ได้ขอโทษเปลี่ยนให้ก็ได้ ผมเปลี่ยนให้แล้วนะขอโทษเปลี่ยนให้แล้วขอโทษ
ถ้ามึงเกลียดมาสิมึงก็กรีดิ ทำได้แค่เฮาพวกมึงก็ต้องยอมรับดิ จะมานั่งเถียงทำไมกันรับความจริง